อุ๊ย อุ๊ย นั่นแหละครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ One Bangkok ครับ และนี่เป็นครั้งแรกที่ทาง Nothing นะครับทำช็อปร่วมกับทาง .life นะครับ และก็ Coan นะครับ เป็น Nothing Shop Store นะครับ แห่งแรกของประเทศไทยที่ Tech House One Bangkok ที่ชั้น 2 ตึก The Story นั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาทัวร์กันเลยดีกว่าครับ มาพร้อมกับน้อง 3A Pro เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานตามผมมาเลยดีกว่า อันนี้นะครับเป็น concept store ที่จะพยายามให้เห็นเรื่องของตัวนวัตกรรมต่างๆนะครับว่าNothing ได้นำพา gadget ต่างๆ มาได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวทีมงานตามมาติดๆได้เลยครับ ตรงนี้เริ่มกันที่ตัวแรกๆกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เรามาถ่ายเนี่ยเราได้เห็น วันเปิดตัวของ 3A กับ 3A Pro ซึ่งในโซนของเราเนี่ยได้มีการนำตัว demo มาให้ได้ทดสอบกันนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับทีมงาน ซูมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัว 3A นะครับ สีขาวสวยมากตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว 3A Pro ตัวเดียวกับที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้เนี่ยแหละครับ นะ ถัดมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมีภายในโซนต่างๆนะครับ เขาก็จะมี โชว์รูปลักษณ์นะครับ gadget ต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้จะเห็น ท้ายเลยเนี่ยทีมงานเข้าไปดู ส่องดูใกล้ๆได้เลยครับ ตั้งแต่หูฟังตั้งแต่ตัว Ear A นะครับ มาจนถึงตัวที่เป็นทรงแบบ Open Ear แบบนี้นะครับ มาให้ได้ลองได้ test กันแบบนี้นะครับและนี่หน้าตาตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของทาง Nothing นะครับ แล้วก็จะมีตัวเคสที่นำเข้ามาเลยนะครับ โดยตรงจากต่างประเทศเลยนะครับ จากทางแบรนด์ Nothing ที่ UK ที่อังกฤษเนี่ยนะครับ มาให้ได้จับจองกันเป็นเจ้าของได้ พยายามจะมีให้ครบทุกซีรีส์ต่างๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ แล้วก็จะมีตัว เรียก งานแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ทิศทางในการดีไซน์นะครับ จาก ภายในสู่ภายนอกของตัวทาง Nothing นะครับ เอาไว้ดูไว้เป็นแบบว่า inspiration ให้กับผู้ที่สนใจ และก็รักในนวัตกรรมต่างๆ ที่เขานำเสนอขึ้นมานั่นเองนะฮะ นอกจากนี้แล้วนี่เขาก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ ที่ได้มาให้ทดสอบดูกันนะครับ จากตัวนี้นะครับ ตามบูธต่างๆเนี่ยให้ลองแม้กระทั่งตัว AA นะครับ นี่สี ดูใกล้ๆตรงนี้เลยครับ นี่เห็นไหม สีสวยมากเลยครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ สวยมากๆเลยฮะ นี่ได้ลองกันนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวเราตามผมมาเลยดีกว่านะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพยายามให้สื่อถึงตัวไลฟ์สไตล์นะครับของผู้ที่ใช้งาน Nothing นะครับว่า Nothing สามารถไปเป็น DNA ให้กับชีวิตของคุณได้ทุก ชั่วโมงทุกนาทีได้ยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจอ LED นะครับที่เราเห็นหน้าตาต่างๆ นี่พาเขาตามหรือตามซอกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ CMF ครับนี่ฮะ CMF เนี่ยก็คือว่าเป็นการนำคอนเซปต์ในสมัยยุค 90 นะครับใช่ไหมแต่ในสมัยที่เราสามารถถอดเคสประกอบได้สนุกสนานมากเลยนะครับ มีที่ใส่ที่เป็นแบบว่าพวก name card หรือบัตรเครดิตก็ได้นะครับ แล้วก็มีที่แบบว่าลักษณะแบบว่า แขวนคอได้สบายๆในยุคนี้ที่การถือมือถือนั้นเป็นเรื่องที่แบบว่า ง่ายดายแล้วก็ทำได้ในเครื่องเดียวแล้วจบนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้พาให้คุณผู้ดูนะครับ และคุณผู้ชมครับ เข้ามาร่วมสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกที่เมืองไทยครับสำหรับช็อปของ Nothing Store แห่งแรกเลยนะครับ ที่ Tech House by .life นะครับที่ OneBangkok นะครับ โดยที่ช็อปของ Nothing นั้นจะอยู่ที่ ตึก The Story ชั้น 2 นะครับ เจอกันนะครับที่ Tech House One Bangkok by .life ครับ